ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ ในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 859264 ล่าง 92 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคที่หมานกันนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับผม ที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกันเอาไว้เด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดครับผมที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานครับ ตัวเลขแนวทางบ่าวแหลมครับผมอาจจะหลุดเนาะพี่น้อง แต่ว่าในกลุ่มครับผม ครับ มีตัวเลขแนวทางครับผม เข้าเต็มๆ กันเลยครับ เนื่องด้วยมีอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ นักคำนวณครับผมที่ลงตัวเลขแนวทางให้ประจำอยู่แล้วครับ ในกลุ่มของบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ ซึ่งมีตัวเลขหน่อยตัวหน่อยหางครับพี่น้อง ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ มี 46 ครับพี่น้องครับ มีตัวเลขครับผม ครับ มีทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง ซึ่งมีอาจารย์อยู่ทั้งหมดครับผม สามสี่อาจารย์ครับ ซึ่งจะวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ลงกลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้อง FC ครับผม สำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มครับผม ครับ หวยลาวพัฒนา หวยฮานอยเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับครับ ห้องหวยลาวพัฒนาจะมีเฉพาะตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับผม แต่ว่าในห้องของหวยฮานอยครับผม ซึ่งเป็นหวยฮานอยหวยหุ้นครับ มีทุกประเภทครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมก็จะมีเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผมของหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ มาลงให้พี่น้อง FC ซึ่งเป็นสำนักที่ตัวเลขแนวทางเข้าครับพี่น้องครับ ซึ่งพี่น้องนี่บ่ผิดหวังกันแน่นอนครับผม ก็ดีใจครับสำหรับพี่น้อง FC ที่อยู่ในกลุ่มกันเนาะครับเนาะ ครับ แต่เข้ามาแล้วต้องเตรียมพร้อมในการครับผมรับมือกับครับผมสถานการณ์ที่มันเร็วเนาะครับเนาะ เร็วหมายถึงว่าครับตัวเลขแนวทางครับของระยะเวลาในการเสี่ยงโชคของลาวนี่ครับ เวลาเฮามีหน่อยเนาะพี่น้องครับ เวลามีหน่อย แต่ว่าครับผมครับ แต่เฮาก็เสี่ยงกันทันครับพี่น้องครับ มั่นใจได้เลยอยู่ในห้องนี้ครับผมครับ บ่รู้หยังสอบถามกันได้ครับพี่น้องครับ พูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ ครับ อยู่กันเสมือนครับผมญาติพี่น้องครับผม ครับ ให้การปรึกษาให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม อ่ะ ฝากพี่น้องเอาไว้ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาของพ่อใจดีครับพี่น้อง ซึ่งตัวเลขแนวทางของพ่อใจดีสองงวดแล้วที่บ่าวแหลมบ่นำมาลงให้พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมเนาะครับเนาะ เข้าถึงสองงวดครับพี่น้อง อ่ะ งวดนี้มาเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ ตัวเลขมีเพียงหกหางครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันอีกครับผมว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับผม ครับ งวดนี้ครับผม กะบ่ได้ว่าสั่นว่าซี้ แต่ตัวเลขเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องครับ เข้าดีเข้าบ่อยครับผมครับ หลุดบ่เกินงวดหนึ่งครับ งวดต่อมาเข้าอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นครับผมสำนักที่บ่โดดเด่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าครับตัวเลขแนวทางเก่งครับพี่น้อง ฝากเอาไว้ครับผมกับพ่อใจดีเนาะครับเนาะ ครับ พ่อใจดี Channel ครับผมครับ สำหรับตัวเลขครับผมแนวทางครับ พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมที่รับชมอยู่ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับ กะครับเบิ่งอยู่ช่องของบ่าวแหลมก็ได้ แล้วแต่พี่น้องสะดวกเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมครับผม ยินดีครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม FC บ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนมีน้ำใจครับผม ครับ ขนาดช่องของบ่าวแหลมมีช่องน้อยช่องใหญ่สิเนาะพี่น้อง กะเบิ่งกันทุกช่อง ทั้งที่เป็นตัวเลขแนวทางตัวเดิมตัวเก่า นี่แหละครับพี่น้อง คือการสนับสนุนเนาะครับเนาะ ครับ เฮ็ดให้บ่าวแหลมอยู่ยากเลยแหละครับ ในการคำนวณตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ยิ่งเลขหลุดครับ ยิ่งอยู่ยากครับพี่น้อง ยิ่งต้องคำนวณตัวเลขหนักกว่าเก่าครับผม หาตัวชนครับ หาตัวเด่นมาให้พี่น้อง FC ครับ ให้ได้ ครับ สำหรับครับผม ครับ พี่น้อง FC ที่พร้อมแล้วครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาพ่อใจดี ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 ครับ สำหรับแสงสว่างถ้าบ่เพียงพอต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC กันเด้อพี่น้องครับ เนื่องด้วยไฟดับเนาะครับเนาะ ก็เลยครับต้องอาศัยโคมไฟเล็กๆครับผม เปิดเพื่อให้แสงสว่างครับ ครับ ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อใจดี ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังครับผมอ้ายไส้นะครับเนาะ ครับ พ่อใจดีครับผมที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับ ส่งให้ครับผม ให้ได้เบิ่งได้เห็นครับผมตัวเลขของครับพ่อใจดีนะครับเนาะ มาเบิ่งครับผมในส่วนของเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด 1 กับ 9 ครับผม ครับ สำหรับเลข 1 เลข 9 ครับผม พ่อใจดี เด่นมาถึง 2 ตัวเด้อพี่น้อง ครับ เด่นมาถึง 2 ตัว ฝากพี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดกันนะครับเนาะ บ่ควรพลาดครับผม ครับ เลขเพิ่นก็ถือว่าเก่งอีหลีครับพี่น้อง ครับ บ่เก่งบ่มาลงให้พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ได้ติดตามได้รับชมกันครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดครับ บ่ควรพลาดกันครับผม มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันครับ ครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ คู่แรกครับพี่น้อง 16 17 18 96 97 98 ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ฝากพี่น้องเอาไว้พิจารณากันนะครับเนาะ ครับ ตัวเลขทั้งหมดให้มาถึงหกหางครับพี่น้อง 16 17 18 96 97 98 ครับผม ครับ ขออนุญาตครับพี่น้องครับ อันนี้คือส่วนตัวครับพี่น้อง ชอบส่วนตัวนะครับเนาะ เพราะว่าครับพ่อใจดีเพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดมาให้พี่น้อง FC กันนะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมขออนุญาตครับผม ครับ สำหรับครับตัวที่บ่าวแหลมชอบครับผม ครับ พี่น้องบางท่านก็บ่รู้จะเน้นตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ 96 ครับพี่น้อง ครับ 97 ครับผม 96 97 ครับผม ครับ สำหรับ 98 พี่น้อง FC ท่านไหนชื่นชอบก็พิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าครับโดยส่วนตัวครับของบ่าวแหลมมัก 68 ครับผม อันนี้ก็คือครับบ่แม่นว่ามาครับแปลงตัวเลขแนวทางของเพิ่น แต่ว่าครับเป็นการครับผมเน้นย้ำให้พี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะว่าครับตัวเลขแนวทางตัวใดครับที่มีโอกาสในงวดนี้ครับผม ครับมากที่สุดเนาะพี่น้อง ครับซอยกันครับผม ถ้าเข้ามาก็ถือว่าครับพี่น้อง FC เนาะครับเนาะของบ่าวแหลมผู้ที่เพิ่นเชื่อมั่นครับผม ครับผู้ที่เพิ่นคอยติดตามครับผมรับชมตัวเลขแนวทางครับกับบ่าวแหลมมาตลอดครับ เพิ่นจะได้โชคได้หมานกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอให้พี่น้องโชคหมานไปนำกันกับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับผม งวดประจำวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 ครับผม ตัวเลขแนวทางของพ่อใจดีครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผม ครับ พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งก็ให้พี่น้องครับผมได้เฮกันเนาะครับเนาะ หลังหวยออกครับ มื้อนี้ครับพี่น้องรู้ผล 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับผม ขอให้พี่น้องปังๆ กันทุกคู่ทุกคนเด้อครับผม บ่าวแหลมครับผม ขอเอาใจซอยพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม